ตอนนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลยามาลีกดิวิชั่น 1ขอเสียง
ที่สนามนาทีวีสเตเดียมจังหวัดสงขลาครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ FC นะครับ ลงเตะนัดที่ 8 ก่อนฤดูกาลออกนอกบ้านไปเยือนสงขลายูไนเต็ดนะครับ วันนี้เราไม่มีโรมังกัสมี่กับธีรพงศ์ดีหำแหในแดนกลางนะครับเป็นนาทวุฒิศรีราชแล้วก็เดเมียนเบลลอนนะครับรับหน้าที่แทนครับ บังคุณว่าวันนี้ฮะเกมนอกบ้านที่หนักเหมือนกันนัดหนึ่งเราจะเป็นอย่างไรบ้าง เกมเริ่มแล้วครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยสงขลาถือว่า เริ่มเกมได้ค่อนข้างดีนะครับเจ้าบ้านนั้นเก็บบอลได้ค่อนข้างจะเหนือกว่านะครับแล้วก็บุกกดดันเป็นระยะจังหวะนี้ขึ้นมาทางซ้ายแล้วครับ หาช่องเปิดอยู่เอาแล้วครับเซโจซัวเรสพลิกได้แล้วซัดตรงนี้โอ้โหไกด์พรชัยครับยังปัดไว้ได้ที่โคนเสาเลยเกือบไปเหมือนกันครับเชียงใหม่เกือบโดนเร็ว บอลโยนยาวครับลูกนี้ มายังสกัดไม่ขาดเท่าไหร่ ทศพลชมชนจ่ายมานาถบุตรศรีราชโดนกดดันนะครับซัวเรสฉกมาแล้วคืนให้ครับโมต้ามาที่ซัวเรสยิงลูกนี้โอ้โห หลุดออกหลังไปเฉยเลยครับมาซัวเรสนี่2 ครั้งแล้วครับที่เกือบจะยิงให้เจ้าบ้านนำ จะทำชิงกับอาทิตย์ อีกครั้งหนึ่งแล้วโดนเสียบลูกนี้ครับผู้ตัดสิน มาแล้วอ้าวชี้ไปที่จุดโทษครับโอ้โห จอยอองรีโดนใบเหลืองด้วยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับลูกนี้ อาทิตย์วิเศษสินนะครับโจเอลองรีโดนบอลเต็มๆเลยครับมาออกหลังไปคือน่าจะเป็นเตะมุมด้วยซ้ำนะครับตรงนี้แต่ผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับ เอาละครับโอกาสของสงขลาแล้วเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับไม่พลาดวิลเลนโมต้าแล้วครับซัดประตูขึ้นนำได้นาทีที่30นะครับเจ้าบ้านมาแล้ว โอ้โหเชียงใหม่มาโดนแบบไม่น่าแล้วครับลูกนี้ ว่า สู้กันใหม่ครับ โยนขึ้นมาทางขวาแล้วครับลูกนี้ หลุดขึ้นมาครับคูซิเหยาฮูมันเหยายิงโอ้ยิงออกครับมาลูกนี้โอ้น่าได้จริงๆครับหลุดไปแล้วนะครับแต่ว่ายิงโด่งข้ามคานไปครับมา หมายครับเชียงใหม่ โชคลาภจ่ายมาหลุดอีกแล้วครับคูซิเหยาฮูมันเหยายิงออกอีกครับคราวนี้เป็นเสาไกลครับโอ้โหดูครับโอกาสของเหยา2 ครั้งที่เชียงใหม่น่าจะได้ประตูครับ ว่า ไม่งั้นเกมอาจจะเปลี่ยน แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับเชียงใหม่ FC ตามหลังสงขลายูไนเต็ดเจ้าบ้านอยู่1-0ครับเราโดนจากจุดโทษ มาดูกันต่อในครึ่งหลังเลยครับ เอาแล้วครับขึ้นทางซ้ายสุรสิทธิ์ขุนจันทร์ไหลมาตรงนี้เหยาครับพยายามจะแก้ตัวอาศัยความเร็วกระชากขึ้นมาเหยาหลุดขึ้นมาทางซ้ายครับท่านผู้ชม แล้วจ่ายมาลูกนี้แมนอภิวัตรเพ็งประโคนครับตีเสมอได้สำเร็จครับเชียงใหม่เป็น1-1ครับโอ้โหเชียงใหม่มาแล้วครับท่านผู้ชมว่า หืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ลูกนี้ต้องชมเหยานะครับที่กระชากหลุดขึ้นมาแล้วสร้างโอกาสให้เจ้าแมนฮะอภิวัตรเพ็งประโคนก็แปด้วยซ้ายเน้นๆเลยครับ โอ้โหเชียงใหม่กลับมาแล้วครับ มาจากการเข้าทำเลยครับลูกนี้ จากนั้นเจ้าบ้านลุยแหลกเลยครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรจะเสียนะครับ จังหวะนี้ ไหลมาทางขวาแล้วครับ เอาแล้วครับได้โยนเข้ามาแล้วมงนี่โอ้โหเกือบไปครับเอกสิทธิ์ชาวบุตรครับเจอทีมเก่าวันนี้ช่วยชีวิตเชียงใหม่ FC ไว้ครับมงแทบจะบนเส้นเลย เป็นยูโกะโคบายาชินะฮะชาวญี่ปุ่นครับมงเมื่อสักครู่นี้ มาใหม่ครับสงขลา ยูโกะโคบายาชิ ยึกยักอยู่เลยครับแล้วกระชากหนีมาเปิดเข้ากลางไปแล้วปัดออกมาแล้วโดนสวนอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โหมาโดนท้ายเกมครับท่านผู้ชมเป็นตัวสำรองนะสมชายมาดเอียดครับ ดูฮะโคบายาชิเปิดมาแล้วพรชัยปัดออกมาแล้วครับแต่มาเข้าทางปืนของสมชายมาดเอียดแปรสวนเข้าไป เราเจ็บปวดครับเพราะว่ามาโดนในช่วงท้ายเกมเลยครับมากำลังจะเสมออยู่แล้วครับโอ้โห สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันครับหมดเวลาการแข่งขันเชียงใหม่ FC นะครับออกมาพ่ายสงขลายูไนเต็ดไปอย่างน่าเสียดายครับ2-1ครับมา ไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมของกุนซือทั้งสองฝั่งครับ
ครับ เกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมนอกบ้านที่ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเพราะเนื่องจากว่า บอลวันนี้ เราก็โดนตัดเกมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาก็รู้อยู่ว่า ถ้าปล่อยให้เราเล่นเนี่ยมันเป็นจังหวะเกมของเราเนี่ยเขาก็จะทำงานลำบากและพอดีจังหวะว่าวันนี้เขามาได้จุดโทษด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เราต้องเปิดเกมรุกมากขึ้นนะครับแต่ก็เราก็คิดว่าเราจะกลับมาได้แล้วนะแต่ก็เราก็ไปพลาดเรื่องของ สมาธินิดหน่อยนะครับก็เลยทำให้เรา เสียลูกที่2ก็เลยพลาด ได้แต้มไป ก็ยังไงก็ ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ฝากเชิญชวนนะครับมาให้กำลังใจเราในวันที่8นะครับที่สนาม700ปีที่เราจะเปิดบ้าน เล่นกับอุบล UMT ครับ
ก็วันนี้เรารู้ว่าเราเล่นในบ้านนะแต่เราก็เตรียมการทำการบ้านค่อนข้างจะละเอียดนิดเพราะเรารู้ว่าเชียงใหม่เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็มีนักเตะที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะการเข้าทำหรืออะไรต่างๆ เราพยายามปิดโอกาสนะครับ20นาทีแรกนะครับนะเราพยายามเดินเร็วแล้วก็ pressing นะครับแล้วก็พยายามกดดัน แล้วก็น้องๆก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็เรามาโชคดีนะครับจังหวะที่ เราเล่น ทำชิ่งเข้าไปในเขตโทษแล้วเกิดการปะทะในตรงนั้นนะเราก็ได้จุดโทษมานะครับนะ ครึ่งหลังนะครับนะโอเคก็ต้องยอมรับว่าเชียงใหม่ก็นะปรับเกมค่อนข้างดีนะครับนะเราก็โดนโจมตีนะครับนะทุกคนก็พยายามนะครับนะแล้วก็นะต้องยอมรับว่าแนวรุกเชียงใหม่นะครับค่อนข้างจะมีคุณภาพนะแล้วเขาก็ทำประตูมาได้นะครับนะ10 นาทีสุดท้ายนะครับนะเล่นในบ้านไม่มีทางเลือกนะครับนะเราก็ส่งตัวทีเด็ดนะน้องสมชายมาเอียดนะซึ่งก่อนนี้เขาเคยเล่นศูนย์หน้ามาก่อนนะครับเราก็ทำการซ้อมอยู่ 2-3 วันนะครับเราก็เลยส่งไปเพิ่มนะในมิติในแนวรุกนะครับแล้วก็โชคดีนะครับนะ เกิดเป็นประตูขึ้นนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับนะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มลีโอโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเมืองไทยประกันชีวิตสายการบินบางกอกแอร์เวย์บัตรกดเงินสดอยู่เมพลัส